ผู้ชมนี่คือการประกวด คุณแม่ยังสวยนะคะ Mrs. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้เชิญได้
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดแต่งงานสวยๆจากเมอเรียตแกรนด์มอนด้วยนะครับ โดยคุณธนันพัฒน์จันทเจริญพลและคุณวงศ์วริศสิริเจริญการุณครับ และในโอกาสนี้นะครับ
ชุดสวยๆนะคะจาก Marriott Grand Mall ค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณกุ้งปวีณาบำรุงรถ CEO and Founder MAI Academy และบริษัท EIM Thailand จำกัดนะครับ เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับเจ้าของห้องเสื้อเมอเรียตแกรนด์มอนครับ
ยินดีกับคุณกุ้งด้วยนะคะผู้อำนวยการกองประกวด
ที่เป็นพิธีกรในการประกวด Mrs. Thailand 2022 ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 16 สาวงามของเราด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดเวทีที่งดงามมากทีเดียวนะครับ กับชุดแต่งงานซึ่งถือว่าเป็น
ผู้ชมคะนี่คือการประกวด Mrs. Thailand 2022 นะคะ จัดขึ้นที่ Centara Grand Central Plaza Bangkok Thailand เวที Mrs. Thailand ค่ะ มีผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายทั้งหมด 16 คนนะคะ ให้กำลังใจคุณกุ้งค่ะ Director ผู้อำนวยการกองประกวด จาก MAI Academy ผู้ชมสามารถกดติดตามเพจต่างก็ดีนะคะนำเสนอนางงามการประกวด เวทีต่างๆมากมายนำเสนอกับความดีที่แตกต่าง เพราะนี่คือต่างก็ดีค่ะ ก่อนหน้านั้นนางงามทั้ง 16 คนนะคะ มาในชุดของห้องเสื้อ Marriott Grand Mall ค่ะ แต่ตอนนี้มาในชุดของ Smart Casual นะคะ และนี่คือ 16 สาวงาม นางงามที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือว่า Mrs. Thailand. Once again, you're watching the contest Mrs. Thailand 20 and 22 live from Centara Bangkok, Thailand. Alright, so this is finale. Thank you for watching.
ใจค่ะเช่นเดียวกับคำว่าแม่สร้างโลก Mother of the world, a strong woman stand up for herself. A stronger woman stand.
อุดมคติของดีมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองดูซิว่าทุกๆวันนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณมีความสุขแค่ไหนในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน คุณอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วทำทุกๆสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า หรือว่า ตื่นขึ้นมาไม่อยากไปทำงาน เบื่อ ไม่อยากไปเรียน ลองดูค่ะ ริต้า Star Connect มาวันนี้มา Mrs. Thailand วันนี้ ไม่ได้ต้องการที่จะโชว์โน่นโชว์นี่หรือว่าอยากได้รางวัลหรืออะไรทั้งสิ้น ริต้าจะเอาศักยภาพของริต้าที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมด และจากประสบการณ์ทั้งหมดมาบอกให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วความสุขของคุณอยู่ที่ไหน อะไรคือความสุขของคุณจริงๆ แล้วอะไรคือความรักของคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงความสามัคคี ปุ้ยนึกถึงคำสอนของพ่อ ซึ่งพ่อ ได้มีพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสอนว่าบ้านเมืองเรานี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกัน เราสามารถที่จะส่งเสริมคนดีให้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้ใช้อำนาจ ในทางที่ไม่ดีทำให้ประชาชนเดือดร้อนหรือสร้างความวุ่นวาย ในที่นี้หลักความสามัคคีปุ้ยอยากให้ทุกคนนำไปใช้ เพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศชาติ ดังคำที่ว่า สามัคคีคือพลังสร้างชาติ ขอบคุณค่ะ
แล้วอะค่ะ การเป็นนางงามอะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จริงๆเนี่ย
ครับ
คือประกวดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
แต่ว่าการที่คนคนนึงเนี่ยจะเป็นหน้าตาประเทศ หรือเป็นตัวแทนประเทศที่จะไปร่วมประกวดกับนานาชาติ
ครับครับ
เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของทัศนคติ mindset attitude แล้วก็ personality ที่ดี
คือภาพรวมเลย
ภาพรวมทั้งหมดคือไม่ได้ใช้เวลานิดเดียว
ครับ อืม
การ grooming ต่างๆนานาเนี่ยใช้เวลาพอสมควร ทีเนี้ยไอการที่กุ้งผ่านประสบการณ์ทั้งหมดมาเนี่ย
ครับ
ประกวดเอง แล้วก็จัดเองบริหารลิขสิทธิ์เอง
อืม เยอะด้วย
เยอะก็จะเห็นทั้งภาพรวม 360 องศา
ครับ อืม
อะไรเงี้ยไอการที่เรามี license
ครับ
ระดับนานาชาติอยู่เยอะเพราะว่ามีเพื่อนต่างชาติเยอะแล้วก็ขอความร่วมมือให้ปวีณาช่วยหน่อย
อืม
ช่วยส่งตัวแทนหน่อยโอเคแล้วก็ช่วยเพื่อนได้
ครับ
มี license มีโนว์ฮาว
อืม
โนว์ฮาวนี่สำคัญในการอุตสาหกรรมการประกวด
ครับ
เพราะมันไม่ใช่ just แค่อีเวนต์หรือมาเดินเป็นการประกวดเป็นเวียนใช่แล้วก็เสร็จ
อืม แล้วก็เสร็จ อืม
เพราะฉะนั้น license โนว์ฮาวและวันนี้ที่เกิดเป็น MAI Academy ขึ้นมา เพราะว่า
ครับ
เราต้องการนักเรียน เราต้องการ สร้างความเข้าใจ การศึกษาสร้างความเข้าใจ เพราะฉะนั้นการที่จะมีสถาบัน นางงามอัจฉริยะ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ตอนนี้
อืม
ทุกคนต้องมาทำความเข้าใจเรื่องนี้เพราะว่าคุณกำลังเป็นตัวแทน
ครับ
เนี่ยสาวงามทั้งหมดทั้ง 16 ท่านเนี่ย มีอยู่หลายท่านจะต้องเป็นตัวแทนไปเป็นตัวแทน representative ที่ต่างประเทศระดับโลก
ต่างประเทศ ครับ
คุณต้องเรียนรู้ถึง
อืม คือการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆทั้งหมดเลย็
ใช่แล้วก เรียนรู้ถึง global lady ว่าเขาเป็นกันยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมาเรียนแล้วก็
รอบด้านด้วย ครับ ก็เลยเกิดเป็น MAI ขึ้นมา
ใช่ AI แล้วก็มี
แล้วครับก็เลยจะบอกว่าสั้นๆให้พูดถึง Master Coach แต่ละท่านนะครับพี่กุ้งครับต้องบอกว่าระดับประเทศล้วนๆเลยฮะวันนี้
อันนี้คือ ต้องเป็นเกียรติอย่างมากกุ้งขอกราบขอบพระคุณท่าน master coach ทุกท่านนะคะ ที่วันนี้ เห็นความสำคัญในอุตสาหกรรมนางงามไทย นะคะ แล้วก็
ครับเข้าใจได้ก่อนจะเกิดวันนี้ผมเข้าใจนะฮะ
เหมือนก็ ค่ะ ใช่
ขอบคุณด้วยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงคุณแก๊กสักนิดหนึ่งนะฮะพี่แก๊กครับสั้น
ค่ะ
เราได้รับตำแหน่งสมัยก่อนไม่มีเลย
ๆครับ
มันคือประสบการณ์ล้วนๆการ เรียนรู้เตรียมตัวพร้อมด้วยตนเอง แต่อันเนี้ยมันเหมือนมี โบนัสอะเหมือน fast track ที่ทำให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่อีกเวทีหนึ่งได้อย่างง่ายมาก
อืม
อย่างน้อยครึ่งหนึ่งละที่คุณได้ประโยชน์จากมันไปอีกครึ่งหนึ่งคุณต้องหาประสบการณ์ต่างๆ
ครับ อืม
มาเพิ่มเอาเอง
ครับ
นะคะและที่สำคัญการไปประกวดเวทีระดับชาติเนี่ยนานาชาติเนี่ยภาษาสำคัญมาก
ครับ
และความที่เราเอา culture ของความเป็นไทยของเราเนี่ย
อืม
มาบ่งบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำเอาไปค่ะ
ขอบคุณพี่แก๊กครับพี่ลูกเกดครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งใน Master Coach เช่นเดียวกัน
ครับ
เกดรู้สึกว่าเกดมองเห็นละ ว่าใครจะได้ไป ใครจะได้ทำหน้าที่ต่อ เพราะว่า
อืม
คลาสที่ MAI Academy มอบให้เนี่ย จุดเดียวเบ็ดเสร็จครบแล้ว น้อง รุ่นเนี้ยนางงามอัจฉริยะรุ่นนี้นะคะ
ครับ
โชคดีมาก
แพ็คกระเป๋าไปได้เลยนะ
ใช่เขาพร้อมค่ะ
พร้อมเลยนะ
เกดมั่นใจว่า master coach ทุกคน
อื ม ครับ
ให้ความรู้และก็ให้ประสบการณ์ทั้งหมดแก่น้องๆไปแล้ว
อืม
นะคะและเกดมองเห็นแล้วว่าเขาพร้อมแน่นอนแพ็คกระเป๋าไปได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่กุ้งพี่ลูกเกดแล้วก็พี่แจ๊คด้วยนะครับขอบพระคุณครับเอาล่ะในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเรา
ครับคุณผู้ชมที่ชมการไลฟ์อยู่นะครับ สามารถที่จะพิมพ์ข้อความให้กำลังใจกันเข้ามาได้ บางคนบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแต่ละคนจะเป็น Mrs. นะครับเพราะว่าดูแล้วสดใส อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าไม่มีอะไรจะจำกัดความฝันของคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านสถานะสมรสมาแล้วนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถเดินตามความฝันของตัวเอง แล้วก็ยังมีการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งด้วยนะครับ ด้วย master coach ของเรานะครับ ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้แล้วก็อบรมในด้านต่างๆด้วย ว่าแต่ตอนนี้คุณผู้ชมที่อยู่ใน Centara Grand เป็นไงบ้างครับพร้อม
We can make it if we try, just the two of us, you and I. Just the two of us, building castle way on high. Just the two of us, you and I. Feel like for love, no time for tears. Where's the water all that is? And it don't make no flower grow.
น้องบินนะคะ Miss International 3 ปีซ้อน
And darling, when the morning comes and I see the morning shine,
แล้วก็ศิลปินร้องบนเวทีค่ะ กับการ ประกวด Mrs Thailand
I want to be the one with you.
2022 นะคะ
Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us, you and I. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us, you and I. The crystal, I see the crystal, I see the crystal. I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Build the crystal. I see the crystal. I see the crystal.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. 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 I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all, strange sound comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I want to spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two. Just the two of us. Building castles way on high. Just the two of us. You and I. Feel like full of no time for tears. Where's the water all that is? You don't make no flower grow. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I want to be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try.
Congeniality ครับ โอ้โห เรียกว่าเธอก็เป็นหนึ่งในโค้ชที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้กับสาวงามด้วย แล้วตอนนี้ผลของตำแหน่งรางวัลพิเศษ Mrs. Congeniality อยู่ในมือเราสองคนแล้วนะครับ
ใช่ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Mrs.
ผู้ชมคะบินมาเป็นกรรมการ
Congeniality นะครับได้แก่หมายเลข
แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมอบรางวัลค่ะ
ตรียะกำพล
ยินดีด้วยนะครับ เป็นที่รักของผู้เข้าประกวดเพราะว่าเวทีแห่งนี้นอกเหนือจาก
ถูกต้องครับ
Healthcare ก็คือเป็นยาพื้นฐานในการดูแลตัวเอง
ครับ ยาพื้นฐานอ๋อครับ
เพราะว่าบินเป็นเภสัชกร
อืม
ก็อยากให้เขาได้ตรงนี้ไป เพราะว่าตอนที่บินไปปประกวดมิสอินเตอร์ค่ะบินก็ใช้วิชาชีพของบินในการดูแลเพื่อนๆเหมือนกันเพราะบางทีการที่เราไปเราไปพึ่งกองอย่างเดียวไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เราต้องพึ่งตัวเองนั่นแหละว่าเราจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนพื้นฐานไปว่าอย่างน้อยไปถึงอะรอดแน่นอนแบบจะปวดหัวปวดท้องหรือว่าท้องเสียอะไรเงี้ยดูแลตัวเองได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างที่แบบบินมาสอน
พึ่งตัวเองก่อนอืม ครับ อืม ครับ
Mrs. เราบิน happy มากคือเขาจะมีประสบการณ์บางอย่างที่เริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะจะมีคำถามเยอะมากอะเลิศมาก
ใช่ ใช่ฮะ
ไม่เคยเจอแบบคลาสไหนที่แบบคือปกติไปสอนเรื่องยากับนางงามเนี่ยจะมีปัญหาว่าทำยังไงดีนะให้เขาแบบ ตอบโต้คือบินเคยเป็นครูมาก่อนจะชอบมากที่นักเรียนแบบ
ครับ ต้องคุยกันนะ
คุยกับเราถามเยอะๆเลยชอบมาก
อ่า ครับ
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จเลยส่วนใหญ่จะแบบอ๋อมันไม่เคยปวดอะไรเลยอะค่ะแต่คลาสนี้คือปวดปวดกันเยอะ
เออไม่เคยเป็นอะไรเลยอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นทุกอย่างคือฉันพูดปุ๊บเป็นปั๊บพูดปุ๊บเป็นปั๊บอย่างนี้
ใช่ค่ะปวดหัวถามต่อเลยไมเกรนนี่ยังไง
อ๋อ
อ่ะไม่ได้เตรียมมาก็ต้องสอนโซโล่เลยค่ะแบบน่ารักมาก
อ่าฮะอ่าฮะ เจอทั้งหมด16คนจากวันที่เราสอนจนมาวันนี้ฮะคุณมิ้นเป็นยังไงบ้าง
โหไม่น่าเชื่อนะคะ
ครับ
คือบางคนแบบคือส่วนใหญ่จะเป็น working woman ในคลาสเรียนแล้วพอมาเป็นนางงามแบบบินว่าพี่ๆเขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะคือในมุมบินอะบินมาจากคนธรรมดาเหมือนกัน
อ่าใช่ฮะ ครับ ครับ
เนาะแนะเดินไม่เป็น
อืม
พูดก็ไม่เป็นใช้ skill ที่ตัวเองสะสมมาล้วนๆแต่ว่าพี่ๆทำได้ดีกว่าบินในวันแรกอีกนะคะก็ชื่นชมมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆอยากดูแล้ว
ครับ ได้เลยครับ
ว่าใครจะมงลง
โอเคนะครับขอบคุณคุณบินด้วยนะครับเอาล่ะ
นี่
Oh, stand, stand by me.
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 5 สาวงามนะครับ final look ของเรานะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าทั้ง 5 ท่านนะครับล้วนแล้วแต่มีความ ขอบคุณโคเวนการ์เด้นการีน่าอโศกครับขอขอบคุณ Secret Chamber ด้วยนะครับขอบคุณห้องเสื้อเมอร์เดียนแกรนมอนครับขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆจากโปรดีไซน์ครับ
ผู้ชมคะนี่คือทีม Top 5 ของ
ขอบคุณ
Mrs. Thailand
Dermology Aesthetic and Anti-Aging ครับ
2022 นะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณดีวาน่าครับ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการกองประกวด
และขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ iStrong Mental Health ครับ
คุณกุ้งปวีนาค่ะ
พร้อมด้วย
ซึ่งคุณกุ้งเองก็อยู่ใน
ยาแคปซูลสมุนไพร ND
ธุรกิจ
ขอบคุณ Last Cost ครับและครีม
ความงามอุตสาหกรรมความงาม และเธอก็เคยได้ตำแหน่ง
Vegetable ด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนของเรารวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านของเราครับขอเสียงปรบมือดังให้กับ
Miss International Thailand 2003 นะคะ
Mrs. Thailand พร้อมด้วยรองด้วยนะครับ
เย้นะฮะ เอาล่ะนะฮะก็อาจจะเป็นช่วงให้ทุกท่านได้แสดงความยินดีนะครับรวมถึงเพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะและก็อีกหนึ่งคนนะฮะที่ซูริซึมที่ดูไบใช่ไหมฮะแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามค่ะชนะล้านนาเพจ
เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันยินดีด้วยกันอย่างนี้แหละฮะ
ต่างก็ดี
นี้สดใสเลย
สดๆเลย
ค่ะ
นะครับ
นะฮะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็น
ทุกแพลตฟอร์ม